เล่นมันทุกเกมไม่มีถอยใจสู้ทุกเกมด้วยความหวังสู้หมดทั้งใจเพื่อความฝันพากันไปถึงสู่เส้นชัยถึงแพ้เป็นสเกมผู้เราก็ไม่เคยพอยิ้มสู้กับมันเป็นแรงบันดาลให้เราไปต่อสู้กันอีกครั้งพวกเราอย่าไปท้อไปกับพวกเราชอบ GaoGame แม้จะล้ม Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame สวัสดีครับผมมาพบกับเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผมเปิดรูปมาเป็นลูกว่าร่าง 2 แบบนี้ฮะใช่เลยครับผมก็ต้องเป็นตอนพิเศษของเขาอย่างแน่นอนครับผมกับรายการตามติดชีวิตรุคคาว่าร่าง 2 EP ที่ 9 แล้วครับผมโอ้โห เปิดแป๊บเดียวฮะได้ skill ที่ 9 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปดูฮะ skill ที่ 9 ที่ผมอัพให้กับรุคคาว่าร่าง 2 จะเป็นอะไรครับผมไปดูกันได้เลยครับผม let's go ครับ skill ที่ 9 ครับผมที่ผมจะอัพให้กับรุคคาว่าของเราครับผมเป็น skill ในเลเวล D Dog ฮะนั่นคือ skill นี้เลยครับผม skill เลี้ยงบุกแฟดแบบฟันต่อฟันแฟดนั่นเองครับผมพูดให้เข้าใจง่ายๆนะฮะอัพท่านี้ครับผมใช้ทั้งหมด 10 บัตรฝึกครับผมแล้วมันมีความสำคัญยังไงครับผมอัพท่านี้แล้วครับผมจะทำให้เราครับผมสามารถกดเลี้ยงแฟดไปมาแล้วกด ulti ก๊อปคู่ต่อสู้เนี่ยแล้วใช้เนี่ยมันจะ smooth แล้วก็ปฏิปต่อกันยิ่งขึ้นครับผมถ้าเราไม่ได้อัพนะครับผมเราเลี้ยงแฟดปุ๊บเรากด ulti ที่ก๊อปจากคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะหน่วงอยู่หน่อยนึงครับผมนิดๆนะฮะแต่ถ้าเราอัพอันนี้แล้วครับผมเราสามารถนะใช้ท่าของคู่ต่อสู้ได้แบบเลี้ยงแฟดซ้ายขวาอย่างนี้สมมุตินะฮะแล้วก็กด ulti copy จะทำให้ใช้ได้ต่อเนื่องทันทีครับผมและยังสามารถฮะทำให้ศัตรูนะฮะจับทางเรายากมากยิ่งขึ้นนะครับผม ไม่เป็นการเสียเวลาฮะจะได้ดูให้เห็นภาพครับผมไปดูการแข่งขันใน rank ได้เลยฮะว่าหลังจากที่อัพท่านี้แล้วก็ผมจะทำให้ท่าของมันฮะ smooth มากยิ่งขึ้นหลังจากที่ใช้ท่าแฟดยังไงครับผมไปดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผม let's go ครับโอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมทีมของผมก็จะมีสกุลอีกร่าง 2ครับผมเป็นเซนเตอร์จะเป็นครับผมมีผมเรียกว่าร่าง 2 เป็นตัวทำแต้มครับผมแล้วก็มีมากิชินิจิครับผมเป็น point guard ครับผมฝั่งตรงข้ามก็จะมีฮานากาตะร่างแรกครับผมเป็นเซนเตอร์ฮะมีคิโยตะเป็นตัวทำแต้มแล้วก็ มิยางิเรียวตะครับผมเป็น point guard ครับผมแข่งกันที่สนามสูงสุดนะครับผมมาดูกันได้เลยนะฮะหลังจากที่อัพท่านี้ไปแล้วครับผมจะทำให้ใช้ท่าก๊อปปี้คู่ต่อสู้เนี่ยได้ smooth สักแค่ไหนกันมาดูกันจับบอลก่อนโอ้โหซากุระงิจับบอลได้ส่งให้กับผมคืนไปที่มากิมากิคืนไปที่ผมผมได้สองครั้งแล้วก็หลอกให้ซากุระงิแล้วก็โอ้โหซากุระงิจะ dunk เปล่าเลยฮะโอ้โหโดนตบไปครับผมฝั่งตรงข้ามได้บอลแล้วฮะแล้วก็ยังไงลิงส่งให้กับเรียวตะคืนมาที่ลิงโอ้โห jump block dunk ไปเลยครับผมนำไปก่อน2-0นะฮะสกุลงิได้บอลส่งให้กับมากิมากิแดดส่งให้กับผมผมแดดขวาซ้ายแล้วก็หลอกนะครับแล้วก็ใช้ท่าของมิอย่างงี้โอ้โห แต่ไม่ลงครับผมดูกันต่อครับผมมิอย่างงี้ได้บอลยึก2ครั้งแล้วก็ส่งให้กับลิงเฟดออกด้านนอกครับผมโอ้เรียบร้อยครับผมนำไปแล้ว4-0ฮะมาดูกันต่อนะผมได้ถือบอลนะฮะส่งให้กับมากิมากิแดดส่งให้กับผมผมแดดแล้วก็ใช้ท่าเลยอัพเปียตแม่แคะเข้าไปครับผมตามมาแล้ว2-4ครับผมมาดูกันต่อครับผมยังงี้ได้ถือบอลแบกเข้าไปส่งให้กับลิงอุ้ย dunk อีกแล้วครับผมมากิบล็อกไม่ทันนะครับผมมาดูกันต่อนะฮะมากิยังไงแดดส่งให้กับสกุลงิจำชูแต่ไม่ลงครับผม rebound ได้นะฮะแล้วก็ยังไงแดดแล้วก็ใช้ท่าลิง fade ออกด้านนอกเรียบร้อยนี่แหละครับผมหูยมัน smooth มากกว่าเดิมเลยนะครับผมกดแดดปุ๊บกดใช้แล้วมันจะต่อเนื่องเลยครับผมทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยของเราเนี่ยตามได้ไม่ยากแล้วจังหวะนี้ผมตามไปบล็อกได้ครับผมไม่หลงกลลิงนะแล้วยังไงสกุลงิได้บอลแล้วก็หลอกชูดไปเลยครับผมเป็น6-6แล้วครับผมตามตีเสมอแล้วนะครับมาดูกันต่อได้เลยตอนนี้มิงีได้ถือบอลนะฮะมิงีทำไงติดแล้วก็ส่งให้กับเคียวตะ dunk ไปเลยครับผมมือซ้ายไปฮะ ตามบล็อกไม่ทันนะฮะเป็น8-6อีกครั้งนะครับผมดูกันต่อมากิได้ถือบอลมากิได้ส่งให้กับสกุลงิคือมาที่มากิมากิดัดอีกแล้วส่งให้กับผมผมแดดขวาซ้ายแล้วก็ dunk ไปเลยก็ปี้ท่าของเคียวตะเลยฮะ แดดแล้วกด ulti ปุ๊บเนี่ยหู dunk ไวมากๆครับผมแล้วทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยจับทางยากแล้วจังหวะนี้หูโดนบล็อกจนได้ครับผมเคียวตะจะ dunk ครับผมแต่ยังไงฮานากาตะเก็บบอลได้แล้วก็ชูดไม่ลงสกุลงิเก็บบอลได้นะส่งให้กับมาเกียด้านนอกเส้นฮะส่งให้กับสกุลงิแล้วก็โดดบล็อกอีกแล้วครับผมผู้คิวตะไปเก็บบอลได้ฮะส่งให้กับมิงิเข้าไปข้างในครับผมยึกหนึ่งครั้งส่งให้กับลิงกระโดดโดนผมรบกวนไม่ลงสกุลงิ rebound ได้ครับผมตอนนี้บอกว่าอุ้ยโดนตัดบอลเฉยครับผม ส่งให้ไงมิยังงิหลอกให้กับอุ้ยตามไม่ทันฮะแต่ไม่ลงครับผมสกุลงิ rebound ได้ครับผมต้องรีบส่งออกข้างนอกเดี๋ยวโดนตัดบอลนะฮะส่งให้กับมากีมากีแดดส่งให้กับผมแดดแล้วก็ใช้ท่าของ เรียบร้อยฮะใช้ท่านากาตะ fade ออกด้านนอกเลยฮะ smooth มากๆครับผมถือว่าจำเป็นมากๆกับท่านี้เลยฮะโอ้เล่นง่ายขึ้นมากเลยครับผมดูกันต่อมีอย่างนี้โอ้โหจะ fade นะฮะโดนตบไปฮะแล้วก็มากิเก็บบอลได้ออกนอกเส้นส่งให้กับซากุระงิ dunk โดนตบอีกแล้วไม่หลาบไม่จำครับผมโอ้โห แล้วยังไงครับผมเปิด ulti โอ้โหโดนตบเฉยครับผมแก้ตัวได้สกุลของเรานะแต่ยังได้บอลอยู่ครับผมแล้วก็ลิง fade ออกด้านนอกครับผมลงไหมไม่ลงไป3แต้มนะฮะไม่ลงครับผมแต่นากาตารีบัตแล้วก็ชุดอีกหนึ่งรอบครับผมเกียร์ตาครับผมเรียบร้อยฮะโอ้โห ตอนนี้10-10ฮะกำลังมันเลยครับผมยังไงมากิแดดส่งให้กับสกุลคือมาที่บูผมแดดแล้วก็เปิดถ้าไม่ตายก็เปลี่ยนตีทำตายของคิวตาเลยครับผมโอ้โหแดดเราใช้ปุ๊บเนี่ย smooth ปั๊บต่อเนื่องทันทีเลยครับผมดูกันต่อฮะลิงยึกหนึ่งครั้งโดนตัดบอลแต่นากาตายังเก็บบอลไม่ได้แล้ว fade ออกด้านนอกลงไหมเรียบร้อยโอ้โห12-12 เท่าแล้วครับผม ดูกันต่อมากิได้ถือบอลนะฮะมากิไงแดดส่งให้กับสกุลติดส่งให้กับผมผมให้กับมากิมากิแดดส่งให้กับสกุลคือมาที่ Rukawa ลูกว่าแดดแล้วก็ ไม่ก๊อปแล้วนะฮะแดดดังเปล่าเป็นท่าของ Rukawa เลยครับผมดูกันต่อครับผม เป็นอย่างนี้ส่งให้กับลิงหูหลงกลจนได้ครับผมหมุนหนีฮะนึกว่าเขาจะ2จังหวะครับผม 14-14 เท่าแล้วฮะดูกันต่อฮะสกอร์อย่างนี้ได้ถือบอลส่งให้กับไงลูกว่าแดดหลอกส่งให้กับมากีมากียื่นครั้งส่งให้กับลูกว่าแดดไปตรงกลางแล้วก็ชูดไปเลยครับผมเรียบร้อยครับผม 16-14 ครับผมนำแล้วนะฮะเหลือเวลาประมาณ1นาทีครับผมคิวตะได้บอลส่งให้กับมิยังหงีมิเหงียทางไงหลอกให้กับลิงคืนมาที่ฮานานากาตะเปิด ulti จังหวะ2โอ้โห สวยยัดไม่โดนนะครับผม มาตอนนี้ 16-16 แล้วครับผมส่วนต่อลูกว่าส่งให้กับมากีมากีไงแดดส่งให้กับลูกว่าแดดแล้วก็มาตรงกลางให้กับมากีมากีชูดไปเลยครับผมไม่ลงแล้วก็ ulti ของซากุระงิดังเข้าไปครับผม นำอีกแล้วนะ <laughs> ผัดกันนำผัดกันตามนะฮะโอ้โหเกมตึงมากตอนนี้แล้วยังไงลิงยื่นครับแล้วก็ดังไปครับผมโอ้โหหลอกให้โดดแล้วดังซ้ำไปครับผมดูต่อมากิได้ถือบอลนะฮะมากิแดดให้กับลูกว่าแดดแล้วก็หลอกให้ซากุระงิคือมาที่มากิมากิแดดนะฮะส่งให้กับลูกว่าแดดแล้วก็โอ้โหจะชูโดนตบไปฮะแต่มากิยังเก็บบอลไม่ได้ครับผมมากิแดดให้กับลูกว่าแล้วก็แดดชูดครับผมไม่ลงโอ้โหฮานากาตะรีบาได้นะฮะส่งให้กับมิงเงียด้านนอกมิงเงียทำไมครับผมมิงเงียให้กับลิงลิงติดครับผมยังไงส่งให้กับฮานาฮานาคือมาที่มิงเงียมิงเงียหลอกเข้าไป layup ครับผมโอ้โหพลิกนำแล้วครับ20-18เลยเวลา22 วินาทีครับผมโอ้ยตอนนี้ฮะตึงอีกแล้วครับผมยังไงมากิแดดแล้วก็ให้กับลูกว่าเข้าไป layup ครับผมตอนนี้20 เท่าแล้วครับผมเหลือเวลา16 วินะฮะดูกันต่อครับผมลิงได้ถือบอลส่งให้กับมิยิงหงีมิงิหลอกส่งให้กับลิงคือมาที่มิงิมิงิยืดหนึ่งครั้งให้กับลิงลิงส่งให้ฮานาคือมาที่มิยิงหงีแดดเข้าไปแล้วยังไงส่งให้กับโอ้ย ulti คู่เลยครับผมโอ้โห layup ครับผมไม่ลงฮะ ยังไงจังหวะสุดท้ายเปิด ulti
お前には無理。
เรียบร้อย confirm เลยครับผมหูย layup จังหวะแรกฮะทางโซยัดหังนะฮะเห็นไซของซากุงิไม่โดนครับผมเสียดายมากฮะต้องต่อเวลาไปอีก1 นาทีครับผมมาดูกันเจ้าบอลนะฮะระหว่างฮานากาตะกับซากุระงิจังหวะนี้ใครจะได้บอลไปครับผม จำไปแล้วหูยเป็นฮานากาตะได้บอลนะฮะส่งให้กับมิงิน้องๆมิงิคือมาที่ฮานากาตะฮานากาตะคือมาที่ลิงลิงคือมาที่ฮานากาตะไม่ใช่ฮะไม่ใช่วิ่งโซนอยู่แล้วก็ส่งให้ลิง fade ออกด้านนอกครับผมเรียบร้อยครับผม22-24ครับผม ดูกันต่อฮะยังไงมากิแดดให้กับซากุระงิดังไวเลยครับผม24-24เท่าแล้วครับผมดูกันต่อครับผม ฮานากาตะให้กับมิยางิมิงิเข้ามาแดดเข้าไปข้างในให้กับฮานาคือมาที่ลิงลิง step ผมตามไปรบกวนได้ครับผมไม่ลงจังหวะนี้ซากุระงิ rebound ได้นะฮะส่งให้กับมากิด้านนอกมากิแดดให้กับซากุระงิรับบอลชุดเร็วเลยครับผมเรียบร้อย26-24ครับผมหมูนำแล้วครับผมยังไงดูกันต่อคิโยตะส่งให้กับมิยางิมิงิยึกหนึ่งครั้งให้กับฮานาฮานาแหวกเข้าไปคือมาที่มิงิคือมาที่ลิงคือมาที่มิยางิหลอกให้ลิงดังโอ้โหแต่ไม่ลงครับผมแล้วฮานาฮะยังเก็บบอลไม่ได้แล้วแหวกเข้าไปแล้วก็โดด fade ครับผมไม่ลงครับผมสกิ rebound ได้ส่งให้กับลูกว่าวด้านนอกให้กับมากิออกนอกเส้นฮะติดครับผมส่งให้กับสโกเลงีคือมาที่มากิมากิทำไงแดดแล้วก็ให้กับลูกว่าลูกว่าแดดเข้าไปแล้วก็เปิด ulti อีกรอบครับผมโอ้โห
まぐれがあるか。一つ教えといてやるぞ。
เรียบร้อยฮะ
バスケットは算数じゃない。
นำแล้วฮะ 4แต้มครับผมคงไม่มีปัญหานะฮะตอนนี้ดูกันต่อครับผมแล้วชูดไปเลยโอ้โห ถอยห่างไปหน่อยครับผมเจอฮะลิงลักไก่ชูดเลยครับผม26-28ครับผมส่งนี่ส่งให้กับยังไงผมคืนมาที่มากิ แล้วก็ชูดลูกสุดท้ายลงไหมเรียบร้อยนะฮะหมดเวลาครับผมไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมโอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมทีมผมก็ชนะไปด้วยสกอร์30-26ครับผม MVP เป็นของลูกว่าร่าง2ครับผมทำได้ถึง18แต้มเลยทีเดียวครับผม ถือว่าท่านี้นะฮะ แฟดฟันต่อฟันเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากเลยครับผมโหทำให้ลูกว่าของเราเนี่ยเล่นง่ายได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมในการใช้ท่าแฟดแล้วต่อด้วยก๊อปปี้นะฮะท่าของคู่ต่อสู้ครับผมมันจะ smooth ขึ้นแล้วก็ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยตามบล็อกได้ยากมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมคุ้มค่ามากตอนแรกคิดว่ามันจะคุ้มเมื่อตั้ง10 บัตรฝึกนะฮะแต่ลองอัพแล้วครับผมแล้วลองมาเล่นดูครับผมโอ้โห จำเป็นมากๆกับท่านี้เลยฮะไปลองอัพกันตามดูนะครับผมกับ skill ที่ 9 ของลูกว่าร่าง 2 ครับผมท่านี้ก็อย่าลืมช่วยกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ